สวัสดีครับผม บรรยากาศตอนสายๆตลาดนัดวันจันทร์วัดป่าประชาเกษม มื้อนี้ตื่นสายมาสวย มาสายแน่ครับ แม่ค้า นั่ง ไปแถวลูกค้าก็กำลังมาตลาดคึกคักครับมื้อนี้ บรรยากาศตอนเช้าตลาดนัดวันจันทร์วัดป่าประชาเกษมครับ
เจ้าไปจังไดแค่นี้
โอ้นาว บักนาวกลอยมีแล้วเนาะกลอย กลอยนึ่ง กระปู ปูนาคาเกเห็ด โอ้เห็ดก็ยังมีอีกเนาะ บ่ทันเบิดเลยเนาะ
มาซิมเบิ่งบักแฟด
เห็ดเป็นเบิดปีพี่น้องเลย
แบบพ่อนี่บ่เออ
เอ้า
ยำกินยาเบิ่งซิมเบิ่งซิมมึงแม่
นี่กำลังกินข้าวกัน
คือมาบักเบนนี่เนาะแม่นบ่
มาหยังก่อน
ว้ายสุ่มคือบ่พอ
ส้ม
มันจะสุ่ม
มักแวน
โอ้
มักแป้น
แป้นกินกับกระเจียว
โอ้ มันส้มบ่ติ
กับปูดองแซ่บ
โอ้เอาไปตำส้มเนาะ
แซ่บ
โอ้ก็เคยเห็น
ดี ของป่า
โอ้หมากผลไม้ป่า โอ้
นี่ก็บ่ขอแต่ไม่สมนี่
โอ้
นี่ก็บ่ขออยู่ กินได้เบิด
ผลไม้ป่าเพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ บ่เคยกินหมากแปน โอ้แดดก็กำลังมาเนาะ มื้อนี้มาสายแน่ โอ้แมงสะดิ้งจิ้งหรีดซองละ20 บาทครับ
ข้างนอกเลยว่าของมันคือเราบ่มีเขาไม่มีคือเขานี่
กบกระปู กบน้อยกระปูนา โอ้ยหอยไตออกเบิดเลยกัน
หอยตาย
หอยตายไตออกเบิดเลย นี่
หอยสลี
หอยเฉลี่หอยตายจักบาทนี่
อันนี้20 บาท อันนี้ถุงละ50ถุงละโล
โอ้หอยตายแพงกว่าหอยเฉลี่
จ้ะ
อิหยัง เห็ดร่วมบ่นี่
แม่นค่ะแม่
เฮ้ยเห็ดข่าก็มี
เห็ดข่าเห็ด
เห็ดข่า
10 บาทบ่เอ้ยถุงละ10บีเบา
โอ้ เห็ดข่ามะขามหน่อยเห็ดข่าจักบาทดิ
สาหัวนี่
50 บาทพี่น้องเลย
บ่ได้ขั้นจักบาท10 บาท
ขามน้อย จิโปมปูนา ใช่ดอกปูนาว่าไปแล้วตอนนี้
เอาตายหมดแล้ว
จิโปม กับกบหน่อย มื้อนี้เจ้าคือได้หอดเห็ดมาซะเนี่ย
เห็ดไข่
เออคือได้เห็ด
เห็ดมันเตย
เห็ดบ้านเตย โอ้เห็ดยังออกกันอยู่เนาะยังออกสนั่นอยู่ ไปโทษใส่ถุงละ100บ่
แม่นเอา90
โอ้
มาเด้อมาเด้อผู้นั้นเด้อ
เดี๋ยวผู้นั้นเด้อ
เอาผักแวนผักกะยาผักน้ำหมูนี่
ผู้นั้นเด้อ
มาแข่งกันไม่กินในมาแข่ง
โอ้ย
เอ้าอันนี้บ่ทันต้มเอาไปจั่งใดล่ะนี่
ต้ม
เอาไปต้มเองบ่
ไปต้มเอาเองบ่ไปต้มก็ไปตำ
โอ้ ฮะเอาไปตำ
ตำก็ได้สามมัดเก้าเข่ง
โอ้บ่เคยตำ
ขาม
อันนี้ได้มัดละ10บ่
แม่นมาละ
มัดละ10โอ้มะเข่งต้มมัดละ10โอ้อันนี้ก็ยังอยู่บ่นี่
ยัง
เจ้าคือบ่บอกข้อยคนนี้มาอยู่
อ้าวเขาก็ยังว่าคุ้มเด้อ
บ่เอามาเอา โอ้
เอาเบิดอยู่บ่
โอ้ยอันเดียวก็กินบ่เบิดเด้อ
30นี่สองถุง
อันเดียวก็กินบ่เบิดกินผู้เดียว
เพิ่มอีก10 ใช้ได้แล้วบ่ทั่วน่ะเอาอยู่บ่
อืม มาเอาให้ข้อยโลดข้อยก็ลืมไปพุ่นจักเด้เจ้าอิหยังอยู่
ตัวเด็กหน่อยมาส่งให้น้องน้ำมาส่งมันสิเอาน่ะ
โอ้ย
เอาไปไว้ใส่ละบาท
ฮะ
เอาไว้ใส่ละ
นั่นเด้โลด
บ่
ไปห้อยไว้รถก่อน โอ้ผักกะหญ้าผักกะเม็กเฮ้ยบ่แม่นผักอิหยังก่อนนี่
ผักแวน
ผักแว่นกิน
ผักแว่นผักแว่น
กับแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
ว่าซั่น เออ โอ้อ่อนซ้อนบักพริกเพิ่นเด้กองบักใหญ่นะ กองละ20บาท
กองละ20 บาท
อืม
รถเด้อ
โอ้ย มะละกอบักหุ่ง
บาท20 บาท
10บาท20บาท แนวปลูกแนวฝัง ฮอด คือมีฮอดหมอนวดหมออันกันอันนี้ ป๊าด โอ้ยได้หยังมาน้อมื้อนี้
เด้
กล้วย โอ้
กล้วย
เออกล้วยน้ำว้า
15 บาท
เออ
20 10 บาท
15บาท20บาท อะยายคือนั่งอยู่ในแท้มื้อนี้
เออ
โอ้
นั่งกินผักลำไย
พุ่นมาเกียบกับกองอยู่ในพุ่น โอ้มาเกียบหนังบ่
เออหนัง
กองจักบาทน่ะ
ของละ50พอดีพอดี กินไปย่ำนี่ม่วมเลย
พอดีนี่พอดีหยัง
พอดีกินไปย่ำบ่ให้มันสุกคัก
บ่ <laughs> พอดีกินกำลังอันนั้นบ่
สุกคักมันเละ
อืม
กินกับข้าว
เออ
กินไปเรื่อย
บ่นอนบ่หยังบ่
ๆของใดเนาะ
นั่นๆกองตัวกลางหั่นล่ะ
เออ กลางนี่เนาะ
เออ อืม
สุกเลยได้หมด
เออ มันสุกเบิดผู้น้อยอยู่บ่
สุกม้วนครึ่งนี่ละม้วนลุ่มกับม่วมม่วมแล้ว
ว่ามันแก่เบิดอยู่
โอ้เออๆๆ
แก่แล้วมันขาวเลย
เออเอาๆคือดีแท้พากันมีหมอนวดหมอหยังโอ้เปลี่ยนกันนวดบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ ดีคัก นะขายของปวดขี้ก็พากันบีบกันนวดกัน อือฮึ
พอดีถูกละ
ของไผไว้เอาหน้าเรือนบ่ข้างเทิง
มันเอื้อนแน่แหละมะเขือนี่เขือขาวจากพระยา
เออ
จ้า
ผักกะแยง บ่มีเนาะผักกะแยง มีแต่ผักแพรวผักอีตู่ โอ้ปลูกแนวฝังไว้ปลูกหลายอย่างหลายแนวครับ
เขาไปรอแล้วเนาะ
อือ สวัสดีครับผมมีหยังแหน่มื้อนี้
มีไก่บ้าน
ไก่บ้าน
บ้านโกหัวโพสุดแต่ไม่ได้ผัว
ไก่บ้านจักบาทจ้ะ
ไก่บ้านโลละ150 ตัวนี้
โลละ 150
ละโลตัวนี้8 ขีด
โอ้ ไก่บ้านโลละ150บาท
อีเก๋อีเก๋นะเฮ้ย
แสดงว่ามื้อนี้เฮ็ดหลายเติบเดะซั้นเหลือบ่
บ่ทันได้ขายก็เราจะขายไก่ตัวเดียว
อ๋อแม่นบ่
บ่หมาน
บ่หมานโอ้ยมาซุเที่ยวคือว่าเบิดก่อน
ก่อนหาหกตัวนี่เขาจะเอาเบิดเจ้าเดียวเลย
บ่เออ
เออยางมันจะซอก
บักลำไย พันธุ์อีดออยู่บ่แม่
จ้ะ
โลจักบาทนี่
20 บาทพอ
20บาทเอาให้ผมแหน่โลหนึ่ง
สวย
สวยๆคือเราว่า สวยๆงามๆเด้อบ่แม่นสวยๆแบบว่าอันมาสายเด้อ <laughs> มื้อนี้มาสายแหน่จังว่าโอ้จักสิซื้อหยังกินหยังแหน่
เท่าไรล่ะ โลละ20จ้าซิมเอาโลดอีดอ
20 บาท
แซ่บตัวนี้บ่มีอันทอ ใส่ได้ถุงอันนั้นมันใหญ่ย้อนนั่น8คูณ16ให้ข่อยนี่
อ๋อ โลละ20บาทพันธุ์อีดอ
นะตัวทอร่องเลย เออ
มื้อนี้คือได้มักหยังก่อนนี่
อ้าวมาจากอุดรครับ
มาจากอุดร
มาจากวังสามหมอ
หมากหยังก่อน หมากอิหยังก่อนนี่
มาจากอำเภอวังสามหมอ บักไอ อินทผลัม
อินทผลัมเออว่าสิเอ่ยชื่อบ่ถูก <laughs> คิดบ่ทันสมองบ่แล่นตอนนี้
ที่หลาย
โล120บาทว่าซั่นโอ้
120 บาทมีเยอะแยะเลย
อันนี้ก็แม่นบ่นี่ ป๊าด
สวยๆงามๆทั้งนั้นเลย
โอ้มาแต่อุดร
ครับ
อ๋อสวนอยู่อุดรบ่
เพิ่นเอามาส่งครับ
โอ้เพิ่นเอามาส่งบู๊ยเพิ่นเอาห่อผ้าไว้อย่างดีเนาะ ออกจากนี่ก็ลงลานดอกจานแม่นบ่ครับ
ครับครับ
เออบ่เห็นเพิ่นอยู่นี่ครับพุ่นละลานดอกจานพี่น้อง
แมนครับ
120บาทว่าซั่นแถวโฮมซ้ำชาซั่นล่ะ
สวยสวยสวย
แถวร่มซ้ำชาแถวอันนั้นทางเข้าตลาดลานดอกจานออกจากอัน
สวยครับสวย
ตลาดนัดวันจันทร์แล้ว
120 บาทครับ
หมากอินทผลัมมาจากอุดรพุ่นน่ะโอ้
หวาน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 
งามๆงามๆไม่เป็นไรครับย้านบ่ย้านอันนั้นน้ำตาลขึ้น <laughs> โอ้ยเอาหน่วยเดียวชิม
ชิมมาเลยครับชิมดูได้เลยครับ เป็นยังครับ ครับชิมดูได้
อ๋อหวานๆว่าซั่น โอ้อันนั้นเนาะมะลำไยว่าซั่น เอากับเพิ่นนั่นล่ะ โลละ20บาท
นั่นก็ลูกบ่แม่นน่ะมวยก็บ่แม่นลูกบ่
บ่นะ
อู้อันนี้ก็ลำไยเนาะ
บ่น่ะมวยก็คือจังลูก
ลำไย
เอ้ยมวยกับลูกมันก็มันเมื่อละบ่
ถุงมัดละอัน20 บาท ปีนี้บ่แพง
ก็บ่เห็นบ่แน่เบิ่ง
หันแล้วหันเมื่อแล้ว
โอ้หอยจุ๊บหอยขม
โลนึงเท่าไหร่ก่อนนะ โลนึงเท่าไหร่
ผักนางอ่างหญ้าปลา ตาตำ
งานพวกไอ้พวกไม่ไล่เลย ร้อย เอาใส่ถุงพี่
ใช่ตัว
เอาใส่ถุง
ตัวเดียวหันตัว มารอบสองเนี่ยเดี๋ยวสิบ่ซื้อ
อืม
บ่ให้เลยบ่มีแนว
ตัวหนึ่งก็พอกินเนาะตัวละ
ตัวบักใหญ่เนาะ โลละ40บาท โอ้ยตัวละ100ก็ตัวบักใหญ่กิน จั่งใดล่ะแม่นสองมื้อก็ยังบ่เบิดเดะครับ
หนูหันกินบ่ค่อยกินปลา
<chuckles> ปลาตาตำว่าซั่นจากเขื่อนลำปาว
ตัวนี้เลยตัวนี้เลยจะคิดลูก เพื่อมันจะรู้ว่า
นี่บ่
ซื้อไว้นี่แล้ว เอาไปนั่มดิถือไปนั่ม
มาขายของยัง
เอาอยู่บ่ข้าวต้มเอาอยู่บ่เอาแม่
บ่
เห็นหน้าเขากินให้ยัง เห็นหน้ากาแฟที่
เด็กกะละมังยังแหม
กบกบค่ะกบ
กบโอ้
ต้องเบิ่งใกล้ๆก็สิเห็น
เห็นอยู่
เออ
เออโอ้แม่นอยู่เห็น
เออ
ชัดเจนเลย
ค่อยสิเห็น
กบเลี้ยงบ่นี่ครับ
แม่นค่ะแม่น
โลจักบาทเนี่ย
โลละ100ได้7-8โตอยู่โลหนึง
โอ้โลละ100ว่าซั่นตัวก็พอดีพอดีกิน
แม่นพอดี
เออ กบว่าซั่นกบเลี้ยง
กินได้โดนเติบอยู่โลหนึง
เออ
ให้กูเหนือหน่อยนึง
ครับ โอ้อันนี้
ขายปลา
บักแตงบักหยังโอ้บักพร้าวนะ บักพร้าวอ่อนบักพร้าวอ่อนบ่นี่ บ่แม่นบักพร้าวอ่อนบ่ กินน้ำบ่ โอ้มะพร้าวน้ำหอมมาสันพร้าวกินน้ำหวาน เดี๋ยวเด้อเลาะเบิ่งก่อน ตอนช้อนแม่งอันนี้เด้อ กำลังหลายเลย
ถุงเท่าใดล่ะ
เอาน้ำแม่80 2ถุง150
ไปยังหลาย
เด้ถุงละ50ก็มีแม่
จิโป่มจิหล่อ
อันนี้บ่
อิหยัง โอ้มาแต่ปุ่นบ่แม่นเลี้ยงเด้อ
บ่
กบไต่กัดฟังพุ่น เรื่องสีก็หูด้วยนะ
เดี๋ยวสิค่อยเนาะจะขายปลากับปลาดิ
<chuckles> เอ้อ
ปลา
เอามาขายบ่หรือมาซื้อ
ขายได้อ
โอ้ยเป็นค่ะมาขายปลาหารอซื้อกบนำ
จะว่าขาย มันสิได้ซื้อบ่กันบ่ได้ขายปลา
โอ้ โอ้สิขายปลาซื้อกบ
แม่น
เออเอา
80ต่อ100ว่ามันเดียวกันเลย
แมงจิโป่มใส่ขี้นำก็มี
อืมจำสอนเนี่ยโอ้ย โหดจิโป่มหลายเลยเนาะเดี๋ยวนี้
หลายคักจักเขาไปเอาจั่งใดจั่งวะ อืม เอากบมากินบ่ยาย
โอ้ยผู้เดียว
โอ้ อยู่ผู้เดียว โอ้
โอ้ลูกก็บ่กิน
โอ้กินผู้เดียว
กินผู้เดียว
เออลูกเต้าก็เขาบ่กินนำ
ลูกก็บ่กินให้ อืม
โอ้ยเนาะ
กินยาก
<chuckles> โอ้เห็ดแครงเห็ดแครงว่าซั่น ปากแดงๆสดๆเลยครับ
อ้าว
บักนาวลำไย
เพื่อนก็เต็มที่
แม่นบ่ยามมันเนาะ
โอ้ยหลายตาเลย
เออ
หลายหลาย
ยามนี้บักนาวออกหลายนะเพราะว่าบ้านไผปลูกไว้ก็ออกหน่วยดี
จานละเศร้าสิ้นปีแล้วค่ะบ่พริก
นั่นเว้าไปแล้วตานี้ ชิมบักพริกฟรีว่าซั่น
เอาเงินนะจ้ะเด้อ
อ๋อ <chuckles> บ่เผ็ดบ่เอาเงิน บักพริกชิมฟรีว่าซั่นจานละ20บาท20บาท20บาท <chuckles> ชิมหยังบ่ชิมชิมบักพริกเนาะโอ้เนาะ ป๊าดอันนี้ ผักบุ้งงามๆถอนมาใหม่ๆตัวนี้
ค่ะถอนมาใหม่ๆค่ะ
โอ้สดๆเลยเนาะ
สามกำซาวค่ะ
ป๊าด3กำซาวว่าซั่นผักบุ้ง
มาใหม่ๆจ้ามาใหม่ๆ
เอาแต่ได้วันนั้น ไม่ค่ะไปค่ะ จ้าอะไร น่ะเขาพาคอยเบ้าแล้วคอยละลืม
หือ
รับใหม่เด้อค่ะ เอาไม่จ้า5 บาทเอาขายนะพ่อขายเพิ่นแน่หนูน้องใหม่ต้มแล้วกันนี้
กิโลกิโป่มว่าซั่น
ถุงละ100จ้ะ
น่ะอิหยังดองแดงดองแดงนี่ กบบ่โอ้
จ้ากบใหม่กบมันน่ะ
กบ โอ้กบไต่เนาะ
กบเบ็ดให้แหละ
กบเบ็ด
กบหน้า
โอ้กบนา มาแต่ผุนมีแต่กบอันนั้นบ่แม่นกบเลี้ยงเนาะกะปู
บ่มาแต่ฟังคุณ
ถุงจักบาทกะปู
กระปูถุงละ30 บาท
30บาท อืม บ่มีคันจ้องเนาะบ่มีจ้องกั้งตากแดด
กบหน้ากบขอมาแต่ฟังผลมาหอดมาหัน
โอ้
บ่แม่นดอกกบเลี้ยงนี่
แม่นอยู่คันทางพู้นเชื่ออยู่
นี่อยู่กระสอบก็มีแต่กบไปยิงง่าย
อืม โอ้พู้น ในกรอบมันก็กบเนาะ ป๊าด หอยหอยหอย อ่อนซ้อนเด้ถุงจักบาทนี่
ถุงละ90 บาท
ถุงละ90บาท โอ้ยกบ กบมาแต่ฝั่งพู้นพี่น้อง มาแต่ฝั่งลาว บ่แม่นกบเลี้ยงเด้อครับเด้อบักนาวบักเออ เอาอิ เออแม่นอยู่ก้อยก็แซ่บอยู่ โอ้ อันนั้น หมากอันแนวกินกับป่น หมากลิ้นฟ้าตั๊กแตน แมงจีซอน กล่องละ20บาท